เหยียบ แล้วถ้าออกเราจะเห็นไหมเนี่ย หรือไม่เห็นอะ ไม่เปลวมันอะ
ไม่มีเนี่ย เห็นไหม
ฟอง มีฟอง
โผล่จมูกมันเห็นไหมเนี่ย
จับไป จับเอาไม่ได้ไง ฮะ
ใครจะกล้า
เอานี่มา อันนี้ ถ้าไม่ออกขุดตาเหลืองเลยนะ
ออกอยู่แล้ว จะไปไหนอะ มึงเบิ่งเปลว ดู
เปลวอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
แต่พวกนี้มันยอมตายคารูแล้วแกไปเล่นไป
เมื่อกี้โผล่มาแล้ว
ดักสิ
ลงมาแล้ว
ไม่ดักอะ
จับเลย
หาจับเลยดิมึงอะ มันมีอากาศมันก็หายใจได้อีกอะ โอ้โห หลายตัวหรือเปล่าวะ ทางนี้ขึ้นแล้วไอ้โจ๊กเนี่ย เนี่ย ตัวน้อยป่ะ
หัวเลย
โอ้ย ไม่น้อย
หัวเลย ตายแล้ว
เฮ้ย ไอ้ฐานไม่จับ
ลืมอยู่เลย
เดี๋ยวกัด มือไม่ใช่มืออาชีพ
เออ มีป่ะ ทางนู้นมีป่ะสัน
โอ้
มี มีอีก มีอีก มีอีก
เฮ้ย น้ำหมดยังวะ
อ้าว โวยบุหรี่ทิ้งทำไมเนี่ย
เดี๋ยวน้ำมัน
มีวะ
เดี๋ยว
มีส่วนที่มันมีก็เลย
ไม่มีฟอง ไม่มีฟองเลยนะ แล้วก็ไม่มีฟอง ตัวนี้ก็มีฟอง
ถ้ามันออกเราจะไม่เห็นเลยเหรอวะ ต้องเห็นเนี่ยเนาะ
มันคงไม่อยู่อะ
กระถิ่นเอาไปแดกแล้ว